ยาแก้ปวดไม่จำเป็นต้องกินตลอดชีวิตในคนไข้ที่เป็นปัญหาเรื่องการปวดเข่าเข่าเสื่อม สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับ drsun dot co dot th กับผมครับนายแพทย์อนันต์ชาติสิรินาหรือหมอซันครับเป็นวิสัญญีแพทย์และหมอฝังเข็มกติกาคือเจอหน้าหมอซันต้องหายปวดวันนี้ครับหมอมาในหัวข้อของยาแก้ปวดปวดเข่าเข่าเสื่อมไม่จำเป็นต้องกินตลอดชีวิตถ้าใครมีปัญหาเรื่องการปวดเข่าเข่าเสื่อมนะแล้วคุณฟังคลิปนี้อยู่แล้วคุณตระหนักได้เลยนะครับว่าถ้าสมมติกินยาแก้ปวดตลอดเวลาแล้วคุณไม่หายปวดคุณต้องคิดแล้วว่ามันต้องมีปัญหาผิดปกติอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องอาการปวดเข่าของคุณหรืออาการแก้ปวดอื่นๆอะไรก็แล้วแต่ละครับ นะนะล่าสุดครับผมบอกเลยครับว่าคนนี้คนไข้ของหมอนะฮะที่มาปรึกษาครับกับหมอซันผ่านวิดีโอคอลนะก็คือหมอจะมีเปิดช่องทางช่องทางหนึ่งคือคนไข้ที่ไม่สะดวกมารักษาที่คลินิกกับหมอก็จะพูดคุยผ่านทางวิดีโอคอลได้กับหมอเนาะนะครับคนไข้คนนี้ครับก็มาปรึกษาผ่านวิดีโอคอลว่าคนไข้เนี่ยมีการปวดเข่ามาสองปีแล้วนะเป็นมาสองปีแล้วแล้วรักษายังไงก็ไม่หายนะครับปรากฏว่าไปเจอที่คลินิกเนี่ยกินยาแก้ปวดตัวนี้อาการแก้ปวดทำให้เขาอาการปวดดีขึ้นครับดีขึ้นมากโล่งสบายใครเคยเป็นอย่างนี้ผมขอหัวใจมาเลยขอหัวใจมาแต่เมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่ครับที่เขาหยุดยาแก้ปวดครับสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาเลย เขามีปัญหาเรื่องการปวดครับแล้วปวดมากกว่าตอนแรกที่เขาปวดอีกครับ เห็นไหมฮะเขาปวดมากกว่าตอนแรกที่เขาปวดอีกครับนี่แหละครับคือประเด็นนะถามว่าทำไมเขาปวดมากเนี่ยเพราะอะไรครับนั่นแสดงว่าการที่เขากินยาแก้ปวดแล้วเขาหยุดยาแล้วเขากลับมาปวดใหม่แล้วมากกว่าเดิมแสดงว่าการรักษาอาจจะผิดจุดการรักษาอาจจะไม่ถูกต้องการรักษาอาจจะไม่ได้เป็นคำตอบผมบอกเลยว่ายาแก้ปวดไม่ว่าคุณจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ยาแก้ปวดไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของคุณครับ โดยเฉพาะคนคุณมีปัญหาเรื่องการปวดเข่าโอเคไหมหรือว่าคุณแบบเป็นปวดเรื้อรังเป็นปวดมะเร็งเป็นปวดเอ่ออะไรอ่ะเป็นปวดแบบโรคเรื้อรังบางอย่างอ่ะโอเคบางตัวอาจจะต้องเป็นต้องกินยาคุณก็ต้องมอนิเตอร์เรื่องของกระเพาะอาหารดูเรื่องของโรคไตนะที่มันจะเกิดขึ้นได้แต่ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นคุณเป็นเข่าเสื่อมคุณไม่ต้องกินตลอดชีวิตโอเคไหมคนไข้คนนี้กินตลอดกินมาประมาณปีกว่าคนไข้เริ่มมีการระคายเคืองกระเพาะอาหารหรือว่าเก่งมากนะกินมาตั้งปีกว่าแล้วเพิ่งเริ่มมีระคายเคืองกระเพาะอาหารเป็นผู้ป่วยหญิงอายุประมาณสักห้าสิบเจ็ดปีนะผมชื่อว่าคุณอุบลแล้วกันเนาะเพราะคนนี้คือมาปรึกษาผ่านตรงวิดีโอคอลจากจังหวัดอุบลนะนะครับทีนี้ประเด็นคืออย่างนี้ครับเอ้ยจากหาดใหญ่ขอโทษจำผิดจากหาดใหญ่นะจากหาดใหญ่ทีนี้ประเด็นคือว่า คนไข้เนี่ยพอหยุดยาแล้วมีการปวดมากขึ้นเขาถามหมอซันว่าแล้วอย่างเงี้ยทำไมกินยาแล้วมันถึงไม่หายผมก็บอกเลยครับว่ายาแก้ปวดโอเคมันใช้แก้ปวดได้แก้การปวดเข่าเข่าเสื่อมได้แต่การรักษาการปวดเข่าเข่าเสื่อมไม่ใช่เป็นคำตอบเรื่องการแก้ปวด รู้ไหมครับว่าการ basic กลับไปที่ basic ว่าเกิดจากอะไรได้บ้างคุณต้องแก้ไขปัญหาอะไรบ้างจริงๆแล้ว basic การรักษาการปวดเข่าเข่าเสื่อมนะฮะก่อนอื่นเลยเวลาคุณแยกนะฮะแยกอย่างนี้ฮะอันแรกคือจะผ่าหรือไม่ผ่าถ้าคุณไม่อยากผ่าใช้ยาหรือไม่ใช้ยาดีที่สุดผมบอกเลยคือการไม่ใช้ยาครับ ดีที่สุดของมันคือบอกเลยว่าการไม่ใช้ยาการไม่ใช้มีสามข้อมีอะไรบ้างกายภาพลดน้ำหนักหลีกเลี่ยงทำให้การปวดมากขึ้นผมก็ถามคุณที่เป็นจากหาดใหญ่คนนี้นะว่าได้ทำหรือยังว่าไอ้กายภาพเนี่ยนะได้ไปทำหรือยังนะไอ้ลดน้ำหนักได้ทำหรือยังผมเพราะตัวเขาค่อนข้างใหญ่เราเราผ่านวิดีโอคอลผมเห็นนะตัวเขาค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างค่อนข้างอ้วนพอสมควรเขาก็บอกว่าลดไม่ได้เลยนะเขาก็บอกว่าและกายภาพก็แบบบางทีแบบติดงานนะฮะไม่สามารถทำได้ครับผมก็เลยบอกว่านี่ฮะ เนี่ยครับคือสามประเด็นหลักถามว่าต้องขึ้นบันไดไปไหนมาไหนเดินขึ้นบันไดมีปัญหาหรือเปล่าเขาก็บอกว่ามันก็ต้องเดินอยู่เพราะว่ามันต้องเดินตลอดเวลาต้องขึ้นบันไดบันไดบ้านมีสองชั้นแบบนี้เป็นต้น นึกภาพไหมฮะ ปัญหาคืออะไรครับปัญหาไม่ได้อยู่ที่การกินยา ปัญหามันอยู่ที่ว่าคุณไม่ได้จัดการที่สาเหตุ นะปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าการกินยาปัญหามันอยู่ที่ว่าคุณไม่ได้จัดการที่สาเหตุนั่นคืออะไรครับสาเหตุมันเกิดจากกระบวนการเสื่อมอาจจะเกิดจากอะไรก็แล้วแต่ ดีที่สุดผมบอกแล้วการรักษาการปวดเข่าคือไม่ใช้ยาคุณต้องไปจัดการที่สาเหตุถูกไหมฮะต้องไปจัดการที่สาเหตุสาเหตุมีอะไรครับคุณเดินมากขึ้นน้ำหนักคุณเยอะขึ้นถูกไหมครับพวกนี้น้ำหนักมันลงขาลงเข่ามีการปวดมากขึ้นตลอดเวลาได้เพราะฉะนั้นถ้าสมมติคุณไม่แก้ปัญหาที่สาเหตุการกินยามันเป็นการรักษาที่ปลายทางบอกเลยว่าการกินยานะครับเป็นการรักษาที่ปลายเหตุไม่ใช่เป็นการรักษาที่สาเหตุ โอเคไหมพอคุณมัวแต่กินยากินยากินยานะอะไรก็ยาอะไรก็ยาหรือแม้กระทั่งอาหารเสริมก็เหมือนกันครับโดยเฉพาะคนที่ชอบซื้ออาหารเสริมชอบซื้อนู่นอาหารเสริมผมบอกเลยว่าอันนี้ก็เป็นแค่อาหารเสริมนึกภาพป่ะมันไม่ใช่การรักษาถ้าคุณอยากจะแบบโอ้คุณจะเสียตังค์เป็นพันสองพันโอเคผมไม่ซีเรียสนะอยากจะทานอะไรทานเลยแต่ผมบอกเลยว่าดีที่สุดสำหรับคนที่เป็นหาเรื่องการอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะที่ผมพูดเรื่องวันนี้ที่คนไข้คนนี้เป็นปวดเข่าเข่าเสื่อมก็คือเรื่องของรักษาที่สาเหตุ น้ำหนักคุณก็ต้องไปลดอาการที่มันปวดมาขึ้นขึ้นบันไดลงบันไดนั่งกับพื้นคุณก็ต้องจัดการถูกไหมครับแล้วก็ต้องเสริมสร้างกล้ามเนื้อถูกไหมกล้ามเนื้อของขาแข็งแรงพอเสริมสร้างในขาแข็งแรงอาการปวดคุณก็จะลดลง นึกภาพไหมครับเพราะฉะนั้นการกินยาแล้วอยู่คุณมาหยุดยามันก็ไม่แปลกนะเพราะคุณกินตลอดเวลานะและยาที่คุณกินอาจจะไม่ใช่ยาแก้ปวดก็ได้อาจจะเป็นยาแก้ปวดกลุ่มที่เป็นสเตียรอยด์ก็ได้ถูกไหมครับผูกพวกพวกนี้ก็คือกินยังไงมันก็หายปวดอยู่แล้วอ่ะ คุณลองสังเกตถ้าตัวไหนที่คุณกินรู้สึกว่ากินดีแล้วคุณกินแล้วคือแล้วคุณหยุดนะแล้วมันปวดเด้งเนี่ยอันนี้มีโอกาสมาที่เป็นสเตียรอยด์เพราะฉะนั้นต้องเช็คผมก็ถามคุณพี่หาดใหญ่ที่คนปรึกษาผมมาเนาะว่าเขาเอ่อ เป็นยาอะไรเขาก็บอกไม่รู้มันเป็นใส่ซองยาไม่ได้เขียนชื่อยาเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นเป็นปัญหาที่พลาดมากๆสำหรับหลายๆคนนะผมบอกเลยเรื่องเกี่ยวกับยาแก้ปวดสุดท้ายนะเวลาคุณกินมากไปมีปัญหาเป็นกระเพาะบางคนกินไปกินมาเป็นโรคไตก็ไปฟอกตรงฟอกไตลำบากอีก เพราะฉะนั้นเห็นไหมฮะ นี่คือผลลัพธ์ของการกินยาไม่ถูกต้องแต่ไม่ใช่ว่าหมอซันบอกห้ามกินเลยเปล่าหมอซันไม่ได้บอกอย่างนั้นครับคือใช่จะเป็นช่วงแรกคุณปวดเยอะคุณกินน่ะไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณกินแล้วมันไม่หายคุณกินแล้วมันหายแล้วมันไม่ดีขึ้นหรือคุณกินหายพอหายเสร็จแล้วพอคุณหยุดกินกลับมาปวดใหม่อันนี้แหละฮะคุณต้องคิดแล้วว่า สาเหตุคุณไม่ได้จัดการหรือเปล่า โอเคไหมสาเหตุคุณไม่ได้จัดการหรือเปล่าเพราะถ้าคุณไม่จัดการสาเหตุ ยังไงมันก็ไม่หายนะครับให้กลับไปเช็คให้กลับไปเช็คเสมอว่าจัดการหรือเปล่าถูกไหมครับและดีที่สุดผมบอกเลยไม่ว่าคุณจะป่วยอะไรก็แต่ให้คุณรักษาตามหลักมาตรฐาน อะไรที่เป็นมาตรฐานให้คุณไปจัดการตรงนั้น อันนี้ดีที่สุด ศึกษาหาความรู้หาข้อมูลโอ้คลิปหมอซันมีเยอะแยะคุณไปนั่งไล่ดูเลยผมพูดตามหลักมาตรฐานวิชาการรับรองล้านเปอร์เซ็นต์ว่ามันได้ผลถ้าคุณทำตาม โอเคไหมเพราะฉะนั้นวันนี้นะผมมาบอกคุณมาเตือนคุณแล้วนะฮะนะว่าถ้าคุณรักษาแบบพี่หายใจที่ปรึกษาผมทางวิดีโอคอลเนี่ยนะฮะผมบอกเลยว่ารักษาผิดจุด ผิดจุดมากๆนะและแบบนี้มันไม่จบ โอเคไหมโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และแบ่งปันไปบอกคนอื่นๆด้วยนะว่าเขาเฮ้ยอยากไม่ใช่ละหมอซันเคยสอนนะอย่างนี้ยาแก้ปวดไม่ใช่ละผลข้างเคียงเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรแบบเนี้ยหรือผลข้างเคียงมีโรคไตผมก็สอนให้คุณไปดูค่าไตแล้วย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆก็ได้หรือได้ดูคลิปนี้ก็ได้ โอเคไหมแบบนี้เป็นต้น นึกภาพไหมครับนะฮะโอเคงั้นก่อนจบคลิปนี้ครับเช่นเคยครับหมอขอแนะนำแนะนำหนังสือครับหายปวดด้วย สาม เอ็ม ครับหนังสือเล่มนี้ครับเป็นหนังสือแก้ปวดที่ดีที่สุดหมอซันมั่นใจเพราะมันเขียนจากประสบการณ์ของหมอมามากกว่าเจ็ดปีแล้วตอนนี้ก็สิบปีแล้วเนาะนะว่าใช้เวลาเขียนเล่มนี้ประมาณสองปีก็เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องความปวดทุกอย่างมาไว้หนังสือเล่มนี้ไม่ว่าคุณจะปวดคอปวดบ่าปวดไหล่ปวดไมเกรนปวดกระเพาะปวดหัวใจปวดอะไรก็แล้วแต่ปวดหลังทับเส้นนะครับหรือแม้กระทั่งปวดเข่าเข่าเสื่อมที่วันนี้คลิปบอกก็ตามนะในนี้ก็จะมีคลิปมันก็จะมีหนังสือมีเป็นบทสรุปให้ว่าคุณจะจัดการยังไงบ้างเนาะและยาแก้ปวดเบื้องต้นที่คุณจะจัดการได้ที่มันได้กับตามมาตรฐานมีอะไรบ้าง นะครับถ้าใครสนใจหนังสือนะทักไปที่ ไลน์ แอดนี่ฮะ แอด แอด drsun ครับ แอท drsun ตามนี้ฮะ แอท drsun อย่างนี้นะ นะครับผมให้ทักมานี้แล้วก็ถือว่าพิมพ์ว่า สาม เอ็ม มานะครับแล้วเดี๋ยว ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ตรงนั้นแล้วกันอันนี้ถือว่าหมอแนะนำเพราะว่ามันเป็นหนังสือที่หมอตั้งใจทำอย่างดีที่สุดและอยากให้คนได้รับมันไปเนาะนะครับ นะครับแล้วก็ข้างในมี คิว อาร์ code ไปบอกคุณบทในไลน์เขาบอกว่าฟังคลิปหมอซันไม่ทันก็เข้าไปดูในหนังสือก็ได้นี่คือสรุปไปไปแล้วนะครับ โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวฝากกันแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้เช่นเคยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นเหมือนคนอื่นด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งเวลาหมอซันเอามาเตือนมาแบ่งปันดีๆก็จะได้พบกันต่อๆไปนะครับแล้วคุณจะ อะไรคุณจะไม่มีปัญหาเรื่องความปวดอีกต่อไปโอเคไหมเพราะอะไรครับเพราะกติกาคือเจอหน้าหมอซันต้องหายปวด